สวัสดีนะคะ ตอนนี้อยู่ในร้าน Goodwill ที่บอสตันสาขาใหญ่เราจะมาตะลุยหาสินค้าเอามาขายออนไลน์กันนะคะ จอยอยู่ที่อเมริกาบอสตันนั่นเองโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเลยว่าวันนี้จอยจะได้อะไรบ้างนะคะ จากที่เห็นเนี่ยก็จะพยายามหาแบรนด์ที่เราสามารถทำกำไรได้เยอะๆนะคะ ยิ่งเป็นของใหม่ยิ่งโชคดีเลยช่วงนี้เขาเริ่มบริจาคสินค้ากันแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้ของใหม่ต้องรีบมาตัวเนี้ยชอบมากเลยนะ มันเป็นสไตล์เอ่อยุค เก้าสิบ นะคะ แต่ว่าแบรนด์เนี่ยเขาขายกันประมาณ ยี่สิบ เหรียญเองนะ แล้วเราลงทุน แปด เหรียญอย่างนี้ไม่คุ้มนะ แบรนด์นี้แนะนำนะคะ คือ Love Linen Jeju นั่นเอง ช่วงต่อไปเราจะเริ่มขายผ้าลีนินดีนะ ไปพยายามหาผ้าลีนินให้ได้เยอะๆนะคะ จะได้ขายดีๆนั่นเอง แบรนด์นี้แนะนำเลย ใครเจอลองเลือกซื้อมานะคะ ขายได้ในราคาเกิน ห้าสิบ เหรียญขึ้นไปนะคะ แล้วชุดนี้เหมาะสำหรับออกงานด้วย Kate Spade เวลาเจอของดีมันมักมีตำหนิสังเกตดูดีๆนะ สินค้ามีตำหนิแบบนี้อย่าเอามาต่อให้มันเป็นแบรนด์ดีอะ มันก็ไม่ทำกำไรได้นะคะ แปลกมากเลยกระโปรงตัวนี้นะคะ สำหรับคนชอบเล่นไพ่นะคะ อันนี้นะ แต่ว่าแบรนด์นี้ตอนไม่เคยขายเลยไม่เอามานะคะ ต่อมาแบรนด์นี้แต่ก่อนขายดีนะ แต่เดี๋ยวนี้ขายไม่ค่อยดีแล้วเสียดายตัวนี้มีตำหนิ ถ้าอยู่ในสภาพดีตอยอาจจะเอามานะคะ เพราะว่าเป็นโทนสีชมพูเราจะขายได้ เจอสีชมพูอีกตัวหนึ่ง อันนี้ Harlequin นะคะ ลงเช็คเนี่ยขายได้ไม่เกิน ยี่สิบ เหรียญนะคะ แม่ค้าก็เลยวางเอาไว้ก่อน อันนี้เป็นชุดเดรสของเด็กนั่นเองนะคะ ก็พยายามหาของเด็กด้วยนะคะ ขายได้เหมือนกัน โชคดี เจอของใหม่พร้อมป้ายราคารุ่นนี้เป็นทรง crop top นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ต่อมาเจออีกตัวหนึ่ง อันนี้คือ Burberry นะคะ Burberry ของแท้ในราคาเพียงแค่ สี่เหรียญเก้าสิบเก้า ตัวหนึ่งตกประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ Burberry ตัวละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จอลองเช็คแล้วมีคนเขาขายแล้วนะคะ อันนี้สไตล์เก๋มากๆเลย เหมาะที่จะใส่ช่วงซัมเมอร์นะคะ ลายนี้นะ เจออีกแล้ว อันนี้คือแบรนด์เดียวกันกับตัวเมื่อตะกี้นะคะ อันนี้เป็นของใหม่พร้อมป้ายราคาด้วย แล้วลายปักอะค่ะ มันเหมือนเป็นลายพลุจอยมองว่ามันน่ารักดีนะคะ ตัวนี้ ต่อมาอันนี้คือ Calvin Klein นะคะ บริจาคมาแล้วนะ ที เจ Maxx แล้วก็ Marshalls นะคะ บอกเลยรีบไปร้าน Goodwill สาขาใกล้บ้าน เผื่อจะโชคดีเจอสินค้าดี อันนี้เป็นกางเกงผ้าลีนินของใหม่พร้อมป้ายนะคะ บอกแล้วนะผ้าลีนินรีบไปหากันมานะ ขายดีแน่นอนค่ะ ตัวนี้น่าเสียดายมากๆ เป็นอัลพาค่าด้วย จอยเคยขาย เอ่อ แจ็คเก็ตไปตัวละ สามร้อย กว่าเหรียญนะคะ แต่อันเนี้ยกระดุมมันหาย แล้วก็ค่อนข้างมีตำหนิ อันนี้สไตล์ยุค เก้าสิบ นะคะ สไตล์แบบ ruffle แบบนี้นะ ปีนี้ฮิตมากๆ แนะนำใครเจอสไตล์แบบนี้นะคะ ลองเลือกเอามา อ่ะ มาดูแบรนด์นี้กัน แบรนด์นี้มีให้ดูหลายตัวเลย อ่ะ สไตล์ไพ่นะคะ เจออีกตัวหนึ่งที่เป็นไพ่และเป็นผ้า เอ่อ เดนิมด้วย อันนี้ก็จะเป็นรูปดาวนะคะ อันนี้คือแบรนด์เดียวกันหมดเลยค่ะ ของใหม่แบรนด์ Talbot เป็นสไตล์คาร์ดิแกนนะคะ ถึงแม้ไม่มีป้ายแต่ว่าเขามีกระดุมแถมแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นของใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ Talbot เหมือนกัน เป็นสไตล์ผ้าแคชเมียร์นะคะ โทนสีเนี่ยมันเลยช่วงขายมาแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร อะไรที่จอยคิดว่าจอยขายได้ จอยมักจะซื้อมาก่อน แล้วพอถึงช่วงขายเนี่ย เราก็ค่อย relist โพสสินค้าลงไปใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือสินค้าที่แม่ค้าได้นะคะ ก็ได้เยอะพอสมควรนะวันนี้ อันนี้เป็นของใหม่แบรนด์ Harlequin ค่ะ อันนี้ก็เห็นกันไปแล้วเนาะ เป็นชุดเดรสนะคะ อ่า แบรนด์นี้ Blazer เจอหลายตัวเลย โชคดีอะไรอย่างนี้ เจอแบบนี้ มาถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงนะคะ จอยกลับมาถึงประมาณบ่ายสาม แต่พอกลับมาปุ๊บเนี่ย รีบแพ็คสินค้านะคะ เพราะว่าแค่วันนี้วันเดียวขายได้ประมาณ สิบ ตัวนะคะ เย้ดีใจมากเลยก็รีบแพ็คสินค้าแล้วก็เอาสินค้าไปส่งนะคะ กลับมาบ้านก็กินข้าวแป๊บหนึ่ง เพราะว่าทั้งวันไม่ได้กินเลย คือยุ่งมาก พอไปเนี่ยก็รีบแบบช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งเสร็จก็รีบกลับมานะคะ แล้วก็ไปส่งของกินข้าวเสร็จตอนนี้ก็คือช่วงรีวิวเสื้อผ้านั่นเองนะคะ จอยแวะไปมาแค่สาขาเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างที่จอยเคยบอกว่าหลังจาก ที เจ Maxx แล้วก็ Marshalls เนี่ยเขาลดราคาไปใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้เขาหมดแล้ว พอเขาหมดแล้วเนี่ยไอสินค้าที่เขาขายไม่ได้ เขาก็เอาไปบริจาคให้ Goodwill นะคะ เพราะว่าสินค้าบางตัวเหมือนจอยเคยเห็นนะคะ เคยเห็นใน ที เจ Maxx อะไรเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่ได้เอาไม่ได้เอานะคะ แล้วก็ไปเห็นอยู่ในร้าน Goodwill แต่ว่ามันมีตำหนินะคะ จอยก็เลยไม่ได้เอามา แล้วก็ดูเนี่ย เออ สินค้าที่บริจาคจาก ที เจ Maxx แล้วก็ Marshalls อะค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่ามันไม่ใช่แบรนด์ที่จอยขายนะคะ จอยก็เลยไม่ได้หยิบนะคะ นอกจากว่าเป็นบางตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ถึงจะเอามา โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเลยดีกว่าว่าแม่ค้าซื้ออะไรมาอ่ะ ซื้อมาแบรนด์นี้ แบรนด์นี้ก็มีทั้งเสื้อผู้หญิง เสื้อผู้ชายจริงๆอ่ะ ซื้อมาให้สามี สามีใส่ไม่ได้ สามีใส่ไม่ได้นะคะ คือแขนมันเล็กเกินไปนะคะ ใส่ไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวจะเอาขายนะคะ ซื้อมาสี่เหรียญเก้าสิบเก้า แต่ว่าขายไม่น่าจะเกินจากยี่สิบเหรียญเนาะ โอเค ต่อมา ต่อมาแบรนด์นี้ แบรนด์นี้คือ Untuckit ค่ะ เป็นเสื้อผู้ชาย เป็นเสื้อเชิ้ต ขายได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ที่เลือกซื้อมาเพราะว่าจอยชอบลายนะคะ ชอบลายก็เลยเลือกซื้อมา ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ขายประมาณน่าจะ ยี่สิบห้า เหรียญเนาะ ต่อมา อันนี้ แบรนด์นี้จอยเจอหลายตัวเลย แล้วเขาจะทำแบบว่าลายปักเก๋ๆนะ เออ ที่จอยเห็นเขาทำลายปักเก๋ๆ อันเนี้ยเลือกมาเพราะว่าเป็นของใหม่นะคะ แต่ว่ามันมีตำหนิ แต่ว่ามีตำหนิเดี๋ยวจอยจะลองแบบทำความสะอาดดูก่อน ถ้าออกก็โชคดีไปตรงนี้นะคะ นิดเดียวเองถ้าไม่ออกอ่ะ จอยก็แจ้งลูกค้า จอยมองว่าชุดสไตล์เหมือนยุคประมาณยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะคะ สำหรับแบบป้าๆเอาไว้ใส่อยู่บ้านหรือว่าจะไปออกทะเลอะไรเงี้ย เพราะว่าด้วยด้วยลายอะค่ะเนาะ แล้วก็เป็น midi dress นะคะ น่ารัก น่ารัก น่ารักมาก เขาทำทรงเก๋ดี จอยก็เลยเลือกซื้อมาเนาะ ซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ขายจอยว่าไม่น่าจะเกินจากสี่สิบนะคะ ต่อมาตัวนี้ อันนี้เป็นกางเกงใส่ทำงานเนาะ แบรนด์คืออันนี้ค่ะ Banana Republic นะคะ เป็นของใหม่ เป็นของมือสองก็ไม่เอาเนาะ แต่ว่าเป็นของใหม่ก็เลยเลือกหยิบมา เพราะว่าของใหม่เราว่าน่าจะขายได้อยู่ราวๆสามสิบเหรียญนะคะ เป็นกางเกงใส่ทำงานเนาะ แล้วโทนสีเป็นพวกโทนสี camel นะคะ ขายได้ตลอด มาต่อมาตัวนี้ ตัวนี้แบรนด์นี้นะ เอาจริงๆ พักหลังๆเนี่ยตอยก็ซื้อมาหลายตัว ซื้อมาหลายตัวแบรนด์นี้แต่ก็ไม่ได้ขายเลย ไม่ได้ขายแต่ก็ยังซื้อมาไม่รู้เป็นอะไรคือพยายามอยากจะขายให้ได้แบรนด์นี้นะคะ ก็เลยแบบซื้อใหญ่เลยแล้วตัวเนี้ยมันเป็นของใหม่ แล้วพนักงานคนนี้แปลกมากปกติเขาก็คิดเงินถูกนะ แต่ว่าวันนี้เขาคิดแพง ขนาดไม่ได้มีป้ายติดอะไรนะ เขาคิดจอสิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ตัวนี้แบรนด์นี้เนาะ เห็นแบรนด์ไหม แล้วที่เลือกซื้อมาเพราะมันเป็น sequin นี่ค่ะ มันเป็น sequin ที่สำคัญมันคือของใหม่ค่ะ เห็นไหม ตรงกระดุมยังมีติดอยู่เลยนะคะ อันนี้คือของใหม่แล้วก็ด้านหลังยังมีด้ายอยู่เนาะ จอลองเช็คอะคนที่เขาเป็น sequin นะ แต่ของเขาเป็นสีน้ำตาลมั้งเขาขายไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญ เป็นของใหม่นะคะ แล้วก็มีคนนึงที่เขามีสินค้าอยู่เขาขายประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหรือหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยแหละถ้าเราจำไม่ผิดเนาะ sequin อย่างเงี้ยเราจะขายได้เออช่วงสิ้นปีนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แม่ค้าซื้อเก็บมาก่อนนะคะ sequin นะ เดี๋ยวนะขอโยนออกไปก่อนนะ โอเค ต่อมาเป็นรองเท้าคู่นี้จอเจอสองคู่ แต่ว่าเอามาคู่เดียวเพราะว่าจะใส่เองนะคะ เป็นเออแบรนด์ Nine West นั่นเองเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่าเป็นแบบทวีตผ้าทวีตสีขาวแล้วมันเป็นของใหม่ ถ้าเป็นของมือสองเราก็ไม่ซื้อเนาะมันเป็นของใหม่ค่ะ ราคา สิบสอง เหรียญเขามีไซส์หกกับไซส์หกครึ่ง ปกติอ่ะบางรุ่นจอก็ใส่เบอร์หกครึ่งนะคะ แต่ว่าแบรนด์เนี้ยใส่เบอร์หกนะซื้อมาเผื่อแบบว่าออกงานหรือไปงานมีกินลงกินเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีรองเท้าสไตล์แบบนี้เอาไว้นะคะพอดีจอไม่มีสีขาวเลย แล้วมองเห็นว่ามันเป็นผ้าทวีตสวยดีนะคะ ก็เลยซื้อมาอันนี้ใช้เอง ใช้เอง สิบสอง เหรียญราคาดีมาก มา ต่อมาอันนี้ปกติอ่ะชุดเดรสเด็กอ่ะเขาจะต้องคิดแค่สองเหรียญเก้า สองเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ แต่ว่าวันนี้เขาคิดจอตั้งสี่เหรียญเก้าสิบเก้าเนี่ยนี่ค่ะ เป็นเอ่อ crew cut นะคะ แบรนด์เดียวกับ J. Crew แต่ว่าอันนี้คือของเด็กนั่นเองนะคะ ส่วนมากอะอะไรอะที่มันเป็นแบบว่าลาย plaid สำหรับใส่ช่วงหน้าคริสต์มาสอะค่ะ ช่วงเนี้ยคนเขาจะเริ่มบริจาคกัน เพราะว่ามันเลยช่วงแล้วไง คนเขาไม่ใส่กันแล้วไง เขาก็บริจาคของเก่ากันฤดูกาลใหม่เขาก็ซื้อของใหม่นะคะ ถ้าใครอยากมีพวกลายอย่างเงี้ย เอาไว้ขายช่วงสิ้นปีนะคะ ณ เวลานี้นี่แหละ เป็นช่วงเหมาะสมนะคะ ที่จะซื้อตุนเอาไว้บอกเลยนะ อันนั้นตอนนั้นจะขายประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้ก็เหมาะที่จะใส่ช่วงหน้า fall season ให้ดูลวดลาย ให้ดูโทนสีที่เลือกมาเพราะว่าเป็นผ้าแคชเมียร์นะคะ ก็เลยเลือกซื้อมาเป็นแบรนด์ Talbots ค่ะ เป็นรุ่นเก่า เห็นไหม แล้วก็คำว่าแคชเมียร์เนาะ ได้มา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า น่าจะขายอยู่ราวๆ สามสิบถึงสามสิบห้า นะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้ Halston ค่ะ เป็นผ้าลินินของใหม่ เห็นไหมป้ายอยู่ เป็นผ้าลินินนะคะ ก็เลยเลือกซื้อมาได้มา หกเหรียญสี่สิบเก้า น่าจะขายอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นะคะ ต่อมานี้ อันนี้ว่าจะใส่เอง ลองก่อน ถ้าใส่เองได้ก็จะใส่นะคะ สีครีม นี่ค่ะ แบรนด์ and Tailor ถ้าขายก็ขายประมาณ สามสิบ เนาะ ตัวได้มา หกเหรียญสี่สิบเก้า ค่ะตัวนี้ โยนไปก่อน เดี๋ยวแม่ค้าต้องไปลองก่อน ต่อมาอันนี้ อันนี้เป็นกางเกงผู้ชายค่ะ แบรนด์คือ J. Crew ของใหม่ เห็นไหมเราพยายามเลือกอะไรที่เป็นของใหม่ให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าของใหม่อ่ะเราขายได้ราคาแล้วก็ขายง่ายด้วยเนาะ อันนี้เป็นกางเกงของผู้ชายซื้อมา หกเหรียญสี่สิบเก้า ขายประมาณ สามสิบห้า ตัวนี้อยู่ตัวแรกเลย เลยแบบว่าสังเกตเห็นได้ง่าย แต่ว่ามันไม่มีป้ายห้อย คือเห็นจอยเห็นลายก่อน คือลายเหมาะที่จะขายช่วง spring summer เนาะ แล้วพอดูใกล้ๆเนี่ยมีแถมกระดุม ก็อันนี้คือของใหม่นะคะ แบรนด์ก็คือ Talbots เนาะ ตัวนี้ซื้อมา ห้าเหรียญสี่สิบเก้า นะคะ ขายประมาณ สามสิบเก้า เหรียญ ต่อมาอันนี้ อันนี้ก็ของใหม่ แบรนด์คือ แอล แอล บี นั่นเอง เป็นลาย plaid นะคะ เชิ้ต เชิ้ตเดรสนะคะ ก็เป็นทรงคอปก มีผูก แล้วก็เป็นทรงแขนยาวนะ ชุดผ้าลายอย่างเงี้ย เราจะเริ่มขายได้กลางปีหลังก็คือช่วงหน้า fall นั่นเองนะคะ ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าเนาะ ขายไม่น่าจะเกินจาก สี่สิบ ค่ะ ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้น่ารัก น่ารักชอบลายปัก ลายปักเป็นผีเสื้อนะคะ แบรนด์ก็คือ Talbots นั่นเอง แล้วเป็นผ้าลินิน chambray นะคะ เป็นชุดเดรสนั่นเองเนาะ พยายามถ้าจะขายแบรนด์นี้พยายามให้เลือกไซส์ใหญ่เนาะ จอยได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าเนาะ น่าจะขายอยู่ประมาณ สามสิบห้า ประมาณนี้ ต่อมา อันนี้คือ เจจิว Love Linen ก็คือผ้าลินินเนาะ สีม่วงนะคะ โทนสีม่วง ไซส์ใหญ่ด้วย เออ ซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า แต่ว่าขายได้ไม่เกินจาก สามสิบ นะคะ แต่ก่อนอะเจจิวผ้าลินินอะขายได้ดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ราคามัน drop ลงนะคะ ต่อมาเป็นแบรนด์ Talbots อีกแล้วนะคะ ดีว่ามีรุ่นกางเกงแบบนี้หารูปนางแบบง่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นลาย plaid เหมือนกันซื้อมาหกเหรียญสี่สิบเก้านะคะ ขายประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญเนาะ ต่อมาอันนี้แบรนด์นี้ แบรนด์นี้น่ารัก แต่ว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักคนไทยเราก็รู้จักกันเยอะนะคะ แบรนด์นี้ก็คือ For Love and Lemons ค่ะ เป็นของใหม่ด้วย แล้วให้ดูแขน แขนแบบว่า เนี่ยค่ะ ทำเป็นพองๆ คือจะเป็นเสื้อ crop top นะ ก็ต้องโชว์พุงนะ คนแบบว่าต้องคนหุ่นดีถึงจะใส่ได้ เพราะว่ามันโชว์พุงนะคะ ก็ได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายเท่าไหร่ยังไม่รู้ จอยว่าไม่ต่ำกว่า หกสิบ นะ จอยว่าไม่น่าจะต่ำกว่า หกสิบ นะคะ เพราะว่าเป็นของใหม่ ต่อมาตัวนี้ ปกติอะเสื้อสไตล์แบบนี้ตัวจะไม่เลือก ไม่เลือกเอามา แต่ว่าที่เอามาเพราะว่าเป็นของใหม่ แล้วก็ให้ดูลาย เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันจะเป็นลายดอกไม้ แล้วก็ลายปักหมุดเลยนะคะ ก็เลือกซื้อมา แล้วแบรนด์คือ Love ค่ะ เป็นของใหม่ ถ้าของมือสองคือไม่เอาเนาะ เป็นของใหม่เลยเลือกซื้อมาได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ จอยว่าน่าจะขายอยู่ราวๆยี่สิบนะคะ น่าจะขายประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะคะ ต่อมาอันนี้ แบรนด์นี้ไม่แน่ใจว่าเคยหยิบมาไหมแบรนด์นี้ อันนี้เป็นผ้าลีนินนะคะ เบลล่า ใช่ไหม อ่ะให้ดูป้ายละกันเนี่ยค่ะ ป้ายเขาเป็นอันนี้ ป้ายเป็นอย่างนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเคยซื้อมาไหม ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ เป็นผ้าลีนินก็ขายประมาณ สามสิบ สามสิบห้า ต่อมานี้ แบรนด์นี้จะไม่เคยเห็นเลยนะ แต่ว่า Marshalls บริจาคมาราคาเขาขายอยู่ สามสิบสี่เก้าสิบเก้า เป็นไซส์ใหญ่ไซส์ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ รีบไปตามหากันนะ ผ้าแบบว่าเป็นผ้าสีโทนเดนิม แต่ว่าผ้า chambray อะค่ะ เนื้อผ้ามันจะนิ่มกว่า สีเป็นสไตล์แบบนี้อย่าลืมใช้คำ keyword ว่า chambray ด้วยเนาะ รีบไปหาสไตล์แบบนี้มานะคะ เพราะว่าเราจะขายดีกันเนาะ จอยได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ น่าจะขายประมาณ สามสิบห้า นะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้ ที เจ Maxx บริจาคมา นี่ค่ะ ได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้า สีคือสีสด ใช้คำ keyword ว่า colorful hippie retro seventies beach นะ ใส่เข้าไปเยอะๆคำ keyword นะคะ ลูกค้าจะได้มาเจอ อย่าลืมคำว่า boho ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นปักเนาะ นี่ได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ก็น่าจะขายประมาณ ยี่สิบห้า นะ ยี่สิบห้า ต่อมา ต่อมานี้ อ๋อ นี่ แบรนด์นี้ จอยเลือกแต่ตัวนี้มา เพราะว่าเผื่อใครแบบชอบเล่นไพ่ นี่เก๋ไหม เก๋มาก จอยไม่เคยเจอเสื้อที่แบบว่าทำเป็นสไตล์ไพ่เลยค่ะ อ่ะ เนี่ยได้ตัวนี้มาแล้วที่สำคัญคือเป็นเดนิมเนาะ เราก็เลยเลือกมาเก๋ดีอ่ะนะคะ ได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้า น่าจะขายประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญนะ ต่อมา ต่อมาอันนี้ตัวเด็ด ตัวเด็ดปกติอ่ะ พักหลังๆจอยก็ไม่ค่อยได้ดูเสื้อนะคะ อันดับแรกที่เราจะดูเนี่ย ชุดเดรส ตามด้วย blazer ตามด้วยกางเกง แล้วตามด้วยกางเกงยีนนะคะ เสื้อท้ายสุดเลย ท้ายสุดเลยนะคะ ดีนะว่าไปเดิน ไม่งั้นก็จะไม่ได้นะคะ คือ Burberry นั่นเอง จอยลองเช็คดู มีคนเขามีสินค้า เขาขายประมาณ แปดสิบ เหรียญถึง ร้อย เหรียญ อ่า Burberry เป็นโทนสีชมพูนะคะ แล้วก็ดูอันนี้คือของแท้เขามีป้ายข้างในด้วย นี่เขามีป้ายข้างในเสร็จสรรพโชคดีมาก แม่ค้าก็เลือกซื้อมาเพียงแค่สี่เหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์ แล้วพอดีจอยได้ยินพนักงานเขาพูดกันเขาบอกว่าเมื่อวานอ่ะมีคนซื้อรองเท้าแบรนด์ Burberry ไปอ่ะเขาขายไปที่ สี่สิบห้า เหรียญ เออเขาขายไปแล้วเมื่อวานนะคะจอยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าเป็นทรงสไตล์แบบไหนเนาะ เออ จอยได้เสื้อมาคือโชคดีมากๆเลยก็หวังว่าจะขายได้ราคาดีนะคะ ต่อมาแบรนด์ Talbot อันนี้สภาพเหมือนใหม่เลยอะ มันใหม่มาก นี่ค่ะ แล้วไซส์ใหญ่ด้วยไซส์ สาม เอ็กซ์ แล้วเป็นสีม่วง สีม่วงบอกเลยสีม่วงก็เป็นอีกสีหนึ่งที่เราจะขายได้ช่วงหน้าสปริงนะคะ อันนี้เป็นเสื้อคาร์ดิแกนเนาะ แล้วก็ตกแต่งด้วยปลายแขนกับชายเสื้อเป็นสไตล์แบบนี้เนาะ ได้มาห้าเหรียญสี่สิบเก้า จอยน่าจะขายอยู่ราวๆ สามสิบถึงสามสิบห้า นะคะ เพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่ โอเค ต่อมาแบรนด์นี้ แบรนด์นี้ได้หลายตัวเลย ได้หลายตัวเลยนะคะ อย่างที่บอกไม่เคยจะขายได้ แต่ก็พยายามที่จะซื้อมาเพราะว่าด้วยความชอบ เพราะว่าไปเจอใน ที เจ Maxx อะเขาขายแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนะ ราคาป้ายส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วอันนี้เราซื้อมาแค่ เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า อย่างที่บอกคือ เออเสื้อ blazer อะไรที่แบบมันเป็นกระดุมสองแถวแบบเนี้ย ส่วนมากมันมักจะขายได้นะคะ แล้วดูสิ แขนก็มีกระดุมนะคะ แต่ว่ามันจะมีตำหนิข้างหลังนิดนึง ตรงได้ตรงเนี้ยมันโผล่ออกมา แต่ว่าจอยจะไม่ตัดนะ เพราะว่าถ้าตัดมันจะแหว่งเนาะ ก็จะค่อยๆแบบสอยมันเข้าไปข้างในเรื่อยๆอะค่ะ เนาะไม่อยากตัด ถ้าตัดแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมีตำหนิไปเลยนะ ก็ต้อง ทำงานนิดนึงนะคะ นะ ทำงานนิดนึง ซ่อมแซมมัน ต่อมาอันนี้เป็นตัวที่สามแล้วนะที่ได้แบรนด์เดียวกันผ้าทวีตเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ผ้าทวีตเห็นไหมเป็นแบบทรงกระดุมด้านหน้าแล้วก็ที่แขนก็มีด้วยนะคะ ก็ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ มือสองจอยว่าน่าจะขายอยู่ประมาณสักห้าสิบ จอยว่านะ จอยตั้งใจว่าจะขายห้าสิบก็ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า ต่อมา ต่อมาคือตัวนี้ ตัวที่สี่ที่ได้มาเป็นผ้าทวีตเหมือนกันค่ะ นี่ ใส่มาแล้วเป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ มารอลุ้นนะว่าเมื่อไหร่เราจะขายได้นะ แบรนด์นี้ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้ Talbots ค่ะ ทรงประมาณนี้นะ จอยตามล่ามาก เพราะปีที่แล้วจอยขายดี ขายได้เรื่อยๆเลยนะคะ ปีนี้ก็เลยพยายามตามล่าทรงแบบนี้เอามาขายนะคะ ซื้อมาหกเหรียญสี่สิบเก้านะคะ ขายประมาณยี่สิบห้า ต่อมา มาตัวนี้ ตัวนี้จอยเจอกางเกงหนึ่งตัว แล้วเจอเป็น blazer อีกสองตัว แล้วก็เช็คราคากางเกงขายได้ไม่เกินยี่สิบ blazer ก็ขายได้ไม่เกินยี่สิบ บางคนของใหม่ขายประมาณยี่สิบ แต่พอแบบ กลับมาบ้านมาทำการบ้านแล้ว แล้วยังนึกถึงทำไมไม่เอามา น่าจะเอามาอย่างน้อยเอามาตั้งสักสามสิบอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะขายได้เนาะ แต่ว่าไม่ได้เอามาไง ไม่ได้เอามานะคะ เอามาแค่ตัวเดียวเองเนี่ยค่ะ เออร์ควีนนะคะ เพราะว่าเป็นของใหม่ ก็เลยเลือกหยิบมาเป็นชุดเดรสนะคะ ทรงมิดินะคะ แล้วก็เป็นผ้าเด้งๆแบบนี้เนาะ ยังนึกเสียดายทำไมไม่เอามานะคะ เพราะส่วนมากจอยก็ขายได้ แต่อย่างที่บอกว่าจอยพยายามแบบ เลือกหาที่เป็นของใหม่อะอะไรเป็นของมือสองอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็หยิบน้อยลง ต่อมาแบรนด์นี้ แบรนด์นี้ก็ไม่รู้จัก แต่ว่าเคยจำได้ว่า reseller บอกว่าขายดี ขายดี ขายได้ราคา จอยก็ลองเช็คเขาขายกันประมาณ หกสิบ เหรียญถึง แปดสิบ เหรียญนะคะ ที่เป็นแบรนด์นี้เนาะ นะ จอยก็เลยลองเลือกตัวนี้มา อันนี้เป็นทรงแม็กซ์ แม็กซี่นะคะ เหมือนแม็กซี่เลยนะคะ ลายเป็น ประมาณนี้อ่ะให้ดูแบรนด์อีกที แบรนด์นี้เนาะ มารอลุ้นแล้วกันเมื่อไหร่แม่ค้าจะขายได้ ต่อมาอันนี้อ่ากางเกงลายแพลดลายแพลดอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโทนสีเขียวนะคะ แบรนด์ Talbot นั่นเอง บอกแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่จะซื้อเก็บไว้ขายได้จริงๆ ขายได้จริงๆ แต่ขายได้อีกทีสิ้นปีนะคะขายได้อีกทีสิ้นปี ใครอยากทำตามซื้อเก็บก็ซื้อแล้วกันเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะขายได้ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงใกล้ๆอ่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยมีของนะคะ เราต้องหาของช่วงนี้นี่แหละนะ ต่อมาอันนี้ Talbot ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นเก่าน่าจะแบบประมาณยุค แปดสิบ เป็นของใหม่เนาะ ยังมีป้ายอยู่เลย แล้วเป็นโทนสีเขียวนะคะ โทนสีเขียวลายดอกได้มาหกเหรียญสี่สิบเก้า น่าจะขายประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นะคะ เพราะว่าเป็นของใหม่เนาะ ต่อมาตัวนี้น่าจะตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็คือ Gel Miss Gram Glam อ่ะ อันนี้นะคะ เออ แบรนด์เนี้ยเขาเลิกผลิตไปแล้วนะคะ เขาเลิกผลิตไปแล้วนะคะ ก็ถ้าใครซื้อมาก็จะเป็นของรุ่นเก่านั่นเอง ชุดประมาณนี้ก็ส่วนมากเขาใส่แบบไปงานกินเลี้ยงกันหรือว่างานแต่งงานนะคะ นี่เป็นโทนสีชมพูนะคะ เป็นชุด midi dress นั่นเอง ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า จอยหวังว่าน่าจะขายได้อยู่ประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้โอเคจบ จบค่ะ จบหมดแล้ว อันนี้ก็คือสินค้านะคะ ที่จอยแวะไปมาร้าน Goodwill จอยแวะไปสาขาใหญ่สาขาเดียวเลยนะคะ สาขาเดียวแล้วก็โอเคจบกลับบ้านกลับบ้านได้ใจจริงอ่ะ เพราะว่าไปไปสัปดาห์นี้ได้ของไง เลยคิดว่าไม่แน่วันศุกร์อาจจะกลับไปอีกรอบนะคะ พรุ่งนี้ไปไม่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้ฝนตกนะคะ วันพฤหัสส่วนมากสามีจะยุ่งนะคะ ก็ไม่แน่วันศุกร์เดี๋ยวดูอีกที ถ้าไม่ติดธุระอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่จะกลับไปอีกวันศุกร์ เพราะว่าจอยอย่างที่เคยบอกเนาะ สัปดาห์ไหนถ้าไปแล้วมีสินค้าจอยพยายามอยากจะกลับไปอีกเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาเอาของมาบริจาคไง เราต้องรีบซื้อไว้ เพราะว่ามันบอกไม่ได้บางช่วงอ่ะไปอ่ะ มันก็ไม่ได้สินค้าก็มี มันก็ไม่ได้มีสินค้าดีๆให้เราเลือก แล้วยิ่งช่วงนี้จอยพยายามเลือกสินค้าให้เป็นของใหม่ให้ได้มากที่สุด ถ้าเป็นมือสองก็พยายามเลือกอะไรที่แบบเป็นแบรนด์ที่เราสามารถทำกำไรได้มากหน่อยนะคะ เออ ช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในการเลือกสินค้าของจอยเนาะ โอเค ยังไงแม่ค้าไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ ติดตามกันไว้นะ ติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนั่นเอง ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ